คุณสรันทพร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปผ่าตัดเปลี่ยนจอประสาทตาเพราะอะไรครับ
อืม พบว่าจะไปตัดแว่นนะคะว่าไม่ค่อยเห็นนะคะแล้วตกลงพบว่าพอตัดแว่นเขาบอกว่าตาคุณยังไงก็ไม่รู้มีปัญหาแล้วล่ะให้ไปพบแพทย์เถอะ ก็
คือตอนแรกเนี่ยจะไปตัดแว่นสายตา
ดัดแว่นว่าตาเราไม่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็นสั้นหรือยาวฮะตอนแรก
จ้ะใช่ใช่ มันคล้ายๆมีกระจกมา เราก้าวไปถึงมันไม่ถึงอย่างเงี้ยฮะแต่เราถึงแล้ว
ลอยลอย
ลอยๆฮะ
คือเท้าเนี่ยแทนที่จะเหยียบแล้วเรานึกว่าถึงพื้น
อ่า จ้ะหมายถึงว่าเราถึงแล้วแต่ว่าเรานึกว่ายังไม่ถึงแล้วเรากระแทกซะหน่อยหนึ่ง
อ๋อเหมือนสายตาเลนส์มันคนละระดับกันอย่างนั้น
เออ ใช่ค่ะ
เออเออ
จนกระแทกบ่อยๆครั้งก็เอ๊ะไม่ค่อยดีแล้วไปพบแพทย์ดีกว่าไปตัดแว่นก่อนแล้วก็แวะพอคนนี้เขาบอกว่าให้ไป
ไปตัดแว่น คนวัดสายตาเขาบอกว่า
คนว่า ไปหาหมอเหอะพบแพทย์เถอะจ้ะแล้วไปพบก็บอกว่ามันมีรูไปแล้วค่ะ
ไปหาจักษุแพทย์ดีกว่า
ตาซ้ายนะมีรูแล้ว
รูคือ
ในจอประสาทนะคะมันโบ
อ๋อฮะสาเหตุคุณหมอบอกไหมครับ
ไม่ทราบไม่บอกนะคะว่าเขาบอกว่าอาจจะใช้สายตามากเกินไป
คุณชลันทพรทำอะไรครับ
<laughs> ทำมาเยอะค่ะไม่แน่นอน
ไม่อาชีพ
ก็ค้าขายค่ะ
ค้าขาย
นะ
มีพฤติกรรมอะไรที่มันเสี่ยงต่อดวงตาเราไหม
ไม่มีอะฮะ
เช่นต้องจ้องแสงแดดใช้เครื่องจักรทำ
ไม่ได้จ้างค่ะ
เป็นช่างออกเหล็กวะฮะ
ไม่ได้จ้างอยู่ เปล่า <laughs> ขายของอยู่ตามห้างอย่างเงี้ยนะคะ
เออก็ขายของก็ปกตินะ
ตามร้านฮะ
มีอุบัติเหตุเกี่ยวกับสายตาไหม
ไม่มีค่ะไม่เคยล้มไม่เคยอะไรด้วยค่ะแต่ว่านอนน้อย
อืม
นอนน้อยคือดูแลแม่ค่ะ แม่เป็นอัมพฤกษ์
พักผ่อนน้อย
เรานอน พักผ่อนน้อยแค่นั้นเอง2 ชั่วโมงต้องตื่นพลิกแม่พลิกแม่อย่างเงี้ยค่ะ
แต่เป็นข้างเดียว
เป็นข้างเดียวค่ะแต่ข้างนี้ก็เป็นต้อกระจกนิดหน่อย
เอ๊ะ
ต่อไปจะต้องผ่าเหมือนกัน
อันนี้อาจารย์ครับสันนิษฐานว่ามันจะเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ไหมฮะ ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เข้าใจว่า เป็นการเสื่อมของจอรับภาพอะฮะจอประสาทตาเนี่ยนะคะเพราะว่าอันนี้มันเกิดการเสื่อมได้
อืม
ซึ่งเสื่อมเนี่ยอาจจะเสื่อมตามอายุก็ได้ หรือเสื่อมเนื่องจากได้รับแสงแดดมากเกินไป ได้รับควันบุหรี่เยอะเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีปัจจัยหลายอย่าง
อืม แต่ไม่มีข้อเสี่ยงอย่างที่อาจารย์บอกมีไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่ค่อยได้
ไม่มีด้วยนะ
หาบุหรี่เลยก็ไม่ได้ใกล้ชิดอะไรพวกนี้
เออแปลกดีเหมือนกันนะฮะอ่ะว่าเป็นความเสื่อมแล้วกันนะอาจจะเกิดจากสาเหตุเพราะเวลามันเสื่อมเนี่ยเราก็ไม่รู้เสร็จแล้วคุณหมอแนะนำให้ทำอะไรฮะ
เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนจอประสาทน่ะคือต้องตัดใหม่เลยเปลี่ยนเหมือนเอาหนังไปแปะไว้อะค่ะ
เปลี่ยนจอประสาทตาจอประสาทตา
จ้าเปลี่ยน จอประสาทตาค่ะ
อ่าฮะ เออผมก็อธิบายภาพไม่ชัดเจนด้วยจอมันเหมือนกับจอหนังไหมฮะอาจารย์
คือมันเป็นที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกเรตินา
อ๋อตัวรับภาพ
นะคะ เป็นจอรับภาพ
อืม
ซึ่งจอรับภาพอันนี้มันจะ มันจะเหมือนลอยๆอยู่บนที่เขาเรียกวุ้นน้ำตา
อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็คือว่า สาเหตุของการเสื่อมเนี่ยหรือว่าถ้ามีปัจจัยอะไรเข้าไปเนี่ยเขาพบว่ามันจะมีเส้นเลือดเนี่ยงอกขึ้นมาโดยเฉพาะตรงกลาง ของจอประสาทตาที่เขาเรียกแมคคูล่านะคะ
จอ อืม
ตรงนั้นอ่ะมันมักจะเสื่อมง่าย
อื
แล้วก็
ม
มันจะมีเส้นเลือดเนี่ยงอกออกมาเพราะฉะนั้นทำให้เรามองภาพเนี่ยเราจะ เห็นภาพตรงกลางเนี่ยเลือนลาง มันจะไม่ชัดหรือบางคนอาจจะเห็นเป็นจุดดำไปเลยคือไม่เห็นอะไรเลย
เหมือนพระอาทิตย์ทรงกลดอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์เออ
คือบางรายก็อาจจะเห็นภาพเช่นถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหลายๆอันอย่างเงี้ยนะคะเขาจะมองเห็นรอบๆแต่ว่าตรงกลางนี่มันจะบิดเบี้ยว
อ่า อืมอืมอืม
แบบนี้นะคะ ทีนี้ ที่บอกว่าเปลี่ยนจอประสาทตาเนี่ย ในความเป็นจริงมันเปลี่ยนไม่ได้
อืม
จอประสาทตาเรามีอันเดียว
ครับ
แต่เข้าใจว่าหมอเขาใช้คำพูดเพื่อให้ฟังง่าย
อืมอืม
แต่จริงๆเวลาผ่าตัดเข้าไปเนี่ยเขาผ่าตัดเข้าไปเพื่อที่จะไป เอาเส้นเลือดตรงที่งอกออกมานั่นน่ะตัดอันนั้นน่ะออกไป หรือเขาอาจจะรักษาโดยการใช้แสงเลเซอร์ไปทำลายไอ้พยาธิสภาพอันนั้นน่ะไปปรับพยาธิสภาพอันนั้นให้ดี
อืม แล้วจะกลับมาเหมือนเดิมไหม
หรือบางทีค่ะแล้วก็มันจะต้องเปิดตาเข้าไปนะฮะ
อืม
แล้วก็เย็บปิดแต่บางรายอาจจะไอ้ตัวเรติน่าเนี่ยมันอาจจะลอยออกมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะ ใช้แสงเลเซอร์เนี่ยยิงเพื่อให้มันเข้าดันติดเข้าไป
กลับเข้าไป
ค่ะอยู่กับที่เหมือนเดิม
อ๋อ
จากกรณีนี้ก็ไม่เห็นเลยเหมือนกันนะมันเหมือนเรามองพระอาทิตย์ตรงกลางๆจะไม่มี
นะ
จะมีแสง
อ๋อมีแค่แสงรอบๆตรงกลางจะโบไปเลยดำไปเลยถูกไหมฮะ
รอบๆเฉยๆค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็
โอ้ แล้วยังไงฮะหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัด
<laughs> ต้องผ่าตัดค่ะแล้วครึ่งปีที่แล้วแล้วค่ะ
แล้ว ครึ่งปีที่แล้ว
ค่ะพบมาครึ่งปีที่แล้วเอง
แล้วทำยังไงฮะทำไม
แล้ว ก็ผ่า
อ่ะผ่าตัดก็คือก็ทั่วไป
ก็ผ่าค่ะผ่าแล้ว
ก็ไม่น่าจะมาเจอกับบิมได้
อ๋อพอดีคุณแอนอัญชลีนะคะเขา
ครับ
แนะนำอยู่พอดีน้องชายเป็นอลิสิดวง ก็เลย
อืม
เอาไปให้น้องชายทานก่อน
อ่าให้น้องชายทานฤทธิ์สีดวง
น้องชาย ว่าน้องชายเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าน้ำมังคุดเนี่ย
เออ
เคยเมื่อเด็กๆอ่ะเป็นแผลแล้วแม่เขาเอามาทาให้อ่ะฮะ
อ๋อ
เป็นยาเปลือกอ่ะ
แสดงว่าเป็นเด็กกรุงเทพ
เด็กต่างจังหวัด <laughs> แล้วตกลงมันหายเราก็เลยแน่ใจฮะว่ามันน่าจะเป็นแก้อักเสบได้เราไปทานยาแก้อักเสบมากๆเดี๋ยวมันจะปวดท้องเมื่อก่อนเคยเป็นโรคกระเพาะเหมือนกันนะก็เลยทานตัวนี้ทานน้ำเอา
อืมอืมอืม คือสันนิษฐานจากการที่น้องชายเนี่ย ทานน้ำมังคุด
แล้วดีขึ้นเหมือนว่าแผลมัน
แล้ว อาการริดสีดวงดีขึ้น
แห้งอะไรอย่างนี้ฮะ
คุณสรันทพรก็เลยคิดว่าถ้าตัวเองเนี่ยเกี่ยวกับตา
ฮะ
ก็น่าจะช่วยได้
จะหลังจากผ่าตัดแล้วก็เลยถึงทาน
อ๋อคือหลังจากที่ไปหาหมอแล้วแล้วก
จะ หลังจากผ่าตัด็แล้ว
มาทาน
จะเมื่อเดือนธันวานี่เองค่ะ
ทานเพื่ออะไรฮะ
ทานคิดว่ามันแก้อักเสบได้มันจะได้ติด แผลที่มันผ่าแล้วเราจะได้ติดเนี่ย
แสดงว่าหลังจากผ่าแล้วยังไม่ได้ทานเลย
ตอนผ่าถึงได้ทานตอนก่อนนั้นก็ให้น้องทาน
ไม่หมายถึงว่าพอผ่าเสร็จแล้วเนี่ยทานเลย
ทานเลยทานเลย
เพราะความเข้าใจว่าอ๋อเพราะความเข้าใจว่าจะช่วยทำให้แผลติดเร็วขึ้น
สั่งไว้รอเลยสั่งไว้รอเลย แผลติดเร็วแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
มันแก้อักเสบเราเคยอ่านในใบปลิวแล้วอะไรแก้อักเสบได้2 เท่า 3 เท่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ผมถามก่อนคุณหมอแนะนำไหมว่าหลังผ่าแล้วมันจะมีอาการอะไรยังไงใช้เวลาพักฟื้นนานแค่ไหน
ให้นอนฟั่ม1 เดือนค่ะนอนฟั่มเฉยๆ1 เดือนไม่ลุกไปไหนเลยนอกจากทานข้าวกับเข้าห้องน้ำ คุณ
เฮ้ย
ก็ต้อง ให้ค้างไว้อย่างนี้นะคะ
เออเออ
ถ้าเกิดว่าแผลเย็บแล้วมันไม่ติด1 เข็มคุณก็ไม่สามารถมองเห็นแล้วคุณก็หมดเลย หมอบอกหมดเลย <laughs> เราก็ใจไม่ดี
อ๋อคุณหมอบอกว่าถ้าหลังผ่าตัดไอจอประสาทตาที่ว่าที่คุณหมออธิบายอะนะฮะ ต้องนอนคว่ำอย่างเดียวหนึ่งเดือน
จ้ะ
ลุกขึ้นมาทาน
ข้าวได้
ข้าวได้อย่างเดียว
ห้องน้ำได้
ทำงานไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
แล้วคางต้อง
ต้องให้ติด คือฟั่มไว้อะค่ะฟั่มไว้เขาจะมีแก๊สนะฮะใส่ไว้ในนี้ดำๆมี
มีอะไรครอบปิดเอาไว้
แก๊ สหรืออะไรฮะหมอทราบว่าดำๆฮะต้องอย่างเงี้ย
คืออันนี้เป็นลักษณะที่หลังผ่าตัดเนี่ยนะคะอย่างที่บอกเอาไว้ว่าเรติน่าเนี่ยมันมีวุ้นอยู่ข้างหลังมันลอยๆอยู่
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่เข้าที่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
การที่เขาให้นอนคว่ำลงไปก้มคอลงไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เขาก็จะใส่
อืม
อะไรที่เขาเรียกแคทอะไรสักอย่างเนี่ยเข้าไปเนี่ยอันเนี้ยมันจะดันให้เรติน่ากลับเข้าที่
โอ้โหแต่มนุษย์เราก้มหน้าอย่างเดียวเกือบเดือนนึง
เดือนหนึ่งเลยเดือนหนึ่งค่ะนอนฟั่มอย่างเดียวหาช่องไว้ให้หายใจหน่อยเดียวแค่นี้
โอ้หลังจากนั้นต้องไปผ่าตัดจมูกใหม่ฮะ
<laughs> มันมีช่องมีช่อง
เออ อ๋ออ่ะอันนี้ทรมานอย่างหนึ่งละ
นอนโอ้โหทรมานมากๆเลยอะ
แล้วความกลัวก็คือว่าถ้าแผลไม่ติด
สวดมนต์แล้วเท่าไหร่เยอะแยะ ไม่หายก็เสร็จเลยเราไม่เห็นแน่แล้ว
จบการ บอดเลย
บอดเลยใจเสีย
คือตอนนั้นหมอบอกเลยว่าถ้าเข็มไอ้ที่เย็บไปเนี่ยที่ทำไปเนี่ยถ้าไม่ดีขึ้น
ไม่เข็มเดียว
คือโบเลย
ไม่เห็นละ
อุ้ย50-50เลยนะ
จิตก็ไม่ดีแล้วค่ะช่วงนั้นใจไม่ดีละว่าเราคงจะไม่เห็นซะแล้วละอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพอผ่าเสร็จออกมาปั๊บกินเลย
กินเลยค่ะ
กินอะไรฮะ
กินน้ำนะคะกินบีมร้อยใช่ไหมคะน้ำอย่างเดียวค่ะเชื่อตอนแรกเชื่อในน้
เอาน้ำก่อนเลย ดื่มยังไงฮะวันละ
ำวันละครึ่งถุงเช้าเช้าครึ่งเย็นครึ่ง
อ๋อเช้าครึ่งซอง
จ้ะคือ
ก่อน
ตอนแรกเอาไปแค่6 ถุงเนี่ยแต่ทานให้ได้7
อืม
วันหารหน่อยหนึ่ง
อ๋อเฉลี่ย 6 ถุง7วันนะอ่า
เฉลี่ยใกล้ๆแต่วันแรกวันแรกอย่างหลังเช้าครึ่งเย็นครึ่งใช่ไหม
อืม อืม
วันหลังๆหารให้มันได้7 วัน
อ่าไม่เป็นไรฮะเรื่องการจัดการอาจารย์พิเชษไม่ว่านะฮะ
ไปคิดว่าระบบขับถ่ายได้ไงฮะมันจะได้หารแล้วก็ทานแค่นั้นก่อนแล้วพอดีไปพบหมอก็นัดอีก มันได้9 วันเองอะฮะจากวันที่24ถึงวันที่3หมอนัดให้ไปพบอีกนะฮะว่าไปด
อืมู
มันดีเลยค่ะไม่แดงไม่อะไรแล้ว หยุดเลยเหมือนกัน
หยุดเลยนี่หมายถึงอะไรฮะ
หยุดเลยนะบีไม่ทันละ
อ่ะ
หายแล้วอะ
นี่กี่เดือนกี่วันนะฮะ
7 วัน
7 วัน
ทาน7 วันแต่9 วันไปหาไปพบแพทย์ไงฮะ
ไม่แต่ทานไป7 วันแล้ววันที่9
วันที่9 ตอนเช้าไปพบแพทย์ละเท่ากับเว้นวันหนึ่ง
ไปหาหมอแต่ขณะที่หมอ บอกว่าต้องนอนอย่างน้อย1 เดือน
จ้ะ
แต่ 7 วันของคุณเนี่ย9
แต่
วันของคุณเนี่ยไปหาหมอหมอบอก
บอกติดดีแล้ว
โอเคละ
ดีเลยโอเคเลย
ไม่บอด
หาไม่บอดแล้วแผลนี่สนิท แผลที่เย็บมันแผลเหมือนแห้งเลยอย่างเงี้ยแต่ซึ่งคนอื่นไปข้างหน้าเราสองคนเนี่ยในเคสวันเดียวกันผ่าตัดวันเดียวกัน
อืม อืมอืมแบบเดียวกัน
หากแอบดูกันเอาเปิดมาดูหน่อยสิแดงเละอยู่เลยอ่ะ คนอื่นน่ะแดง <laughs> ยังแดงทุกเส้นเลือดเลยอ่ะแต่ของ
อ๋อคือเวลาผ่าตัดเขาเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับไอ้ผิวหนังรอบดวงตาถูกไหมฮะ
ชา มันแดงแล้วก็แดงบวม ในตาขาวๆนี่ก็จะแดงจ้ะเปลือกนี่ก็จะเขียวๆแต่ในตานี่มันจะแดงนะเส้นตาเลือดเล่นฝอยอ่ะ
เหมือนโดนต่อยใช่ไหม เพราะตอนเขาผ่าเนี่ยเขาต้องควักออกมานะ
ไม่
พูดเล่นนะพูดเล่นนะผมก็ไม่ใช่หมอไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่เลยค่ะคือ
เออเพราะอะไรครับอาจารย์พิเชษครับ
ครับก็ช่วยต้านการอักเสบก็แค่นั้นนะครับ
อืม
ถ้าใครนั่งฟังผมบรรยายตั้งแต่ต้นตอนที่ผมแสดงกราฟของคนที่กินน้ำมังคุดวันละ1ซองเป็นเวลา15วัน
ครับ
เราจะเห็นการเพิ่มขึ้นของ T regulator จำได้ไหมครับไอ้ที่เรียกว่า T-reg เนี่ย
อืม
ที่มันจะเป็นตัวควบคุมไม่ให้มีการเพิ่มขึ้นมากเกินไปของ
อืม
TH1 TH2 หรือ TH17
ครับ
ซึ่งถ้าหากมันเพิ่มขึ้นไปปุ๊บมาเกิดอาการภูมิแพ้อาการแพ้ภูมิตัวเองได้
อืม
อาการอักเสบก็คือการแพ้ภูมิตัวเองอย่างหนึ่ง
อืมอืม
เมื่อมันมีการเพิ่มขึ้นของ T-reg มันก็ควบคุมไม่ให้มีอาการอักเสบนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งที่ ช่วยก็คือประสิทธิภาพของน้ำมังคุดในการสร้าง T regulator นะครับแล้วก็ทำให้อาการอักเสบนั้นหายไปอย่างรวดเร็ว จริงๆประสิทธิภาพของน้ำมังคุดที่ทำให้ร่างกายต่อต้านการอักเสบได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันนอกจากว่าผ่านระบบภูมิต้านทานคือเม็ดเลือดขาวแล้วในน้ำมังคุดเองมันก็มีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า GM1 นะฮะ
อืม
GM1 ซึ่งประสิทธิภาพในการลดอาการอักเสบเนี่ยมันสูงมาก
ครับ
อย่างที่อ่าน ในโบรชัวร์นะครับเป็น
สองเท่าสาม
อืม
3 เท่าของแอสไพรินซึ่ง
เท่า ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆคนที่ทดสอบตรงนั้นนะฮะก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคือคนคนนี้นะฮะ
<laughs> ส่งต่อ
ไม่ GM1 ต้านการอักเสบ
ค่ะก็เข้าใจว่า นอกจากทานน้ำมังคุดแล้วหมอให้ยาอย่างอื่นหรือเปล่า
ไม่ค่ะมียาหยอดสองตัว
ค่ะคือยาหยอดนะมันจะมี
แค่นั้นนะคะ
ยาต้านการอักเสบด้วยนะแล้วก็มียาฆ่าเชื้อด้วย
อืม อืม
ป้องกันการติดเชื้อมันก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพราะ GM1 ก็มีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะ
อืม แต่ได้ประสิทธิภาพมากกว่าเพราะเมื่อเทียบกับผู้ป่วยอีกสองท่านถูกไหมฮะ
อ่า
อ่าที่ไปหาพร้อมๆกัน
ใช่ค่ะคนอื่นยังตาแดงมากๆเลยค่ะในเส้นตาแดงอ่ะ
อืม
ผมอยากจะขอถือโอกาสนี้พูดให้ชัดว่า
ครับ
ถ้าสื่อออกไปแล้วอย่าให้เข้าใจว่าน้ำมังคุดของเราช่วยแก้ไขอาการไอจอประสาทตาเสื่อม
อ่าไม่เกี่ยว
นะฮะไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวกันเลย
นะฮะของเราแค่แก้ไขอาการอักเสบ
อืม
หรือช่วยให้อาการอักเสบมันหายเร็วขึ้นแค่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครจอตาเสื่อมแล้วมากินน้ำมังคุด
ไม่ช่วย
ไม่ช่วย <laughs> ไม่มีข้อมูลใดๆที่บอกว่าช่วยนะครับโปรดไปหาผู้เชี่ยวชาญเนาะ
ครับ อ่านะฮะการแพทย์ก็ต้องยังให้ต้องการแพทย์บางสาขาในการรักษาทุกวันนี้ปกติ
โอเคครับ
ค่ะก็ปกติแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีข้างนี้ค่ะ
อีกข้างหนึ่ง
อันนี้กระจกต้อกระจกก็เลยแต่ไม่กลัวแล้วล่ะฮะ
ไม่กลัวละ
ไม่กลัวละ
เอาละ
สู้ละ
ได้ของดีไปละ
ค่ะ
นะฮะทุกวันนี้ยังทานอยู่ไหมฮะ
ก็ทานสีเขียวนะคะ
ก็มาทานเป็นแคปซูล
เม็ด อะไรนะคะ
กาซิเนีย
กาซิเนี่ย
นั่นแหละฮะอาจารย์ผมถามนิดนึงเป็นข้อมูลความรู้ประเภทแคปซูลกับน้ำที่อย่างของคุณสรันทพรทานเนี่ย ถ้าทาน ของคุณสรันทพรทานครึ่งซอง ถ้าแคปซูลต้องทานยังไงให้ได้ประสิทธิภาพเท่ากันไหมฮะ มีสูตรนี้ไหมฮะ
ไม่มีนะฮะก็ประมาณน้ำก่อนนะกินควบร่วมด้วยช่วยกันได้
คือน้ำก็น้ำควบกันได้
ยิ่งเร็วใหญ่
อ๋อแต่จะอย่างหนึ่งอย่างใด
ยิ่งเร็วใหญ่แต่ถ้า แล้วแต่อาการฮะ
อืมอืมอืม
แล้วแต่อาการ อย่างกรณีอย่างนี้ก็คืออักเสบเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นวิธีง่ายที่สุดก็คือไปเพิ่ม
อืมฮึ
T-regulator
อืม
แล้วปลอดภัยที่สุดด้วยอย่าง
ซึ่งก็เป็นน้ำ
กรณีกับตาเนี่ยนะครับ
ครับ
มันปลอดภัยที่สุดคือใช้น้ำ
ประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์กับน้ำกับแคปซูล ต่างกันไหมฮะ
แล้วแต่อาการครับอย่างกรณีอย่างเนี้ยเราต้องการแค่ต้านการอักเสบใช่ไหมครับผมก็คิดว่าแค่น้ำก็น่าจะพอ
อืม ครับ อ่า
นะน้ำก็น่าจะพอ
อ่ะก็ได้ความรู้กันไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ